สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องเสปะโต๊ะบอลเช้านะครับก็ย้ำอีกรอบครับช่องเราช่องใหม่นะครับสำหรับใครแก้ปัญหาพลาดพลั้งทัศนะในช่วงดึกนะครับสามารถมาตามกันต่อได้ที่บอลเช้านะครับทั้งบอลอาร์เจนตินาบอลบราซิลแล้วก็บอลเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ของสหรัฐอเมริกาก็จัดเน้นๆวันละสามคู่นะครับส่วนวันนี้ครับก็เน้นๆสามทีมประจำวันจันทร์นะครับที่สิบมีนาคมนะครับเพราะฉะนั้นใครชอบบอลช่วงเช้าก็กด subscribe กดติดตามช่องเราได้เลยนะครับส่วนวันนี้ก็คัดหลักๆไปที่ฟุตบอลลีกอาร์เจนตินาล้วนๆนะครับโดยแน่นอนใครต้องการทีเด็ดตัวเน้นตัวชัวร์ตัว วี ไอ พี นะสามารถกดคลิกลิงก์เลยตรงคอมเมนต์ด้านล่างนะครับเข้าไปนะมีทัศนะตัว วี ไอ พี แจกรวมถึงมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกเพียบอย่าลืมร่วมสนุกกันเข้ามาเยอะๆนะครับเอาส่วนวันนี้ครับสามคู่คู่แรกเนี่ยไปที่เกมระหว่างกิมนาเซียลาปาต้าครับเจอกับเดปอร์ติโอเลสตานะครับชื่อชั้นทีมเนี่ยอาจจะไม่ได้ดังมากแต่ต้องบอกว่าเจ้าถิ่นเนี่ยค่อนข้างดูดีกว่าทีมเยือนนะครับคุณจะเตะตีห้าซึ่ง ก็เป็นสองทีมไซส์กลางๆค่อนเล็กมาเจอกันนะครับตามตารางคะแนนในปัจจุบันกิมนาเซียอยู่ในอันดับที่แปดนะครับมีสิบแต้มส่วนทางฝั่งเดปอร์ติโอเลสตาปีนี้มาดีนะครับเป็นน้องใหม่แต่อยู่อันดับที่ห้ามีสิบเอ็ดคะแนนเรียกได้ว่าคะแนนห่างกันแค่แต้มเดียวนะครับอย่างไรตามฟอร์มห้าเกมหลังสุดเนี่ยทางฝั่งกิมนาเซียเนี่ยชนะสองขออภัยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมที่แล้วเนี่ยแพ้ยูนิโอนเดลซันตาเฟ่ศูนย์หนึ่งนะครับแต่ก่อนหน้านั้นมีชนะมาสามเกมคือชนะทางด้านทูคูมัน หนึ่งศูนย์ ชนะ ซานฮวน หนึ่งศูนย์ แล้วก็มีชนะทางด้านโกดอยคูด สามศูนย์ เพราะฉะนั้นกิมนาเซียถือว่าฟอร์มใช้ได้นะครับช่วงหลังส่วนเดปอร์ติโอเลสตาครับ แพ้เกมเดียวก็จริงแต่เสมอถึงสี่นะครับห้าเกมหลังสุดไม่ชนะใครเลยมีเสมอกับเซนทรัลโคโดบา ศูนย์ศูนย์ แล้วก็มีเสมอกับไตเลส ศูนย์ศูนย์ เพราะนั้นทีมอย่างเลสตาเนี่ยมีดีแค่เกมรับนะครับเกมรุกค่อนข้างฝืดดูแลฟอร์มโดยภาพรวมเนี่ยทางฝั่งกิมนาเซียยังดูดีกว่าคู่นี้ head to head นะครับเจอกันมาช่วงหลังห้าครั้งเนี่ย เป็นทางฝั่งขออภัยเคยเจอกันแค่สองครั้งในฤดูกาลนี้นะครับกิมนาเซียชนะได้ สองหนึ่ง แล้วก็มีเสมอ ศูนย์ศูนย์ เพราะนั้น head to head ในกิมนาเซียยังเหนือกว่านะครับด้านความพร้อมครับวันนี้เนี่ยกิมนาเซียก็เรียกได้ว่าไม่มีอย่างบีอัสโกนะครับนักเตะอาร์เมเนียครับส่วนทางด้านเฟอร์นันเดสนักเตะอุรุกวัยต้องเช็คฟิตด้านทางด้านโซซ่ากับตอเลสก็น่าจะเจ็บนะครับส่วนทางฝั่งเลสตาครับไม่มีการโลกับทางด้านมอนเย่ครับที่เหลืออยู่ครบเพราะสภาพทีมเลสตาดีกว่านิดหน่อยอย่างไรตามมันนี้กิมนาเซียจะประกอบไปด้วยกองหน้าเนี่ยเป็นทางคาสซิโยกับทางคาสโตนะครับด้านขวาเป็นเมอร์ลินี่ด้านซ้ายเป็นปานาโรเซนเตอร์เป็นเดอ่ะกองกลางมีเดบาซิตนะครับที่เคยเล่นในลาลิกาสเปนกับทางด้านดีเบียซี่ส่วนทางฝั่ง เลสตานะครับประกอบไปด้วย กองหน้าเนี่ยเป็นทางบาเนกัสนะครับจากคู่กับแอเรล่ากองกลางมีกอยเตียกับทางด้านลามิเลสนะครับแนวรับเนี่ยเป็นทางด้านลานดาโซกับทางด้านปาสนะครับแล้วก็แบ็คขวาเป็นมิโยเพราะนั้นดูแล้ววันนี้เนี่ยดีเอสตาอย่างดีที่สุดคือคงแค่เสมอนะครับส่วนทีมที่มีโอกาสชนะมากกว่าคือกิมนาเซียคู่นี้เนี่ยยิมนาเซียต่อ ศูนย์จุดห้า ดูแล้วมีโอกาสชนะได้นะครับแล้วก็เป็นทีมที่เล่นในบ้านได้แกร่งอยู่แล้วด้วยคู่นี้เชียร์ยิมนาเซียลาปลาต้าครับจะชนะ สองหนึ่ง และสกอร์สูงคู่สองนะครับไปดูเกมระหว่างทางด้านลิวาเดเวียครับเจอกับยูนิโอนเดลซันตาเฟ่ครับคู่นี้ก็เป็นทีมเล็กๆเจอกันนะครับเตะ เจ็ดโมงสิบห้า ลิวาเดเวียเนี่ยขึ้นมาลีกสูงสุดของอาร์เจนตินาฤดูกาลแรกนะครับปัจจุบันเนี่ยอยู่อันดับที่เก้ามีสิบแต้มส่วนยูเนียนเดลซันตาเฟ่เป็นทีมที่อยู่ เรียกได้ว่าขึ้นขึ้นลงลงระหว่างลีกสูงสุดกับลีกรองของอาร์เจนนะครับปัจจุบันอยู่อันดับสิบสี่เพิ่งมีห้าแต้มเพราะนั้นริวาเดเวียดูดีกว่าตามตารางคะแนนนะครับแต่ก็ตามเนี่ยฟอร์มห้าเกมหลังสุดริวาเดเวียก็แย่เหมือนกันนะครับไม่ชนะใครเลยเสมอสามแพ้สองเกมที่แล้วเนี่ยได้แค่เสมอกับลานุส หนึ่งหนึ่ง ส่วนทางด้านยูเนียนเดลซานตาเฟ่ยังมีนัดที่ชนะอย่างนัดที่แล้วก็สามารถเฉือนกิมนาเซียได้ หนึ่งศูนย์ นะครับเพราะนั้นฟอร์มโดยภาพรวมแย่พอกันแต่ยูเนียนยังดูดีกว่านิดหน่อย head to head คู่นี้เป็นบอลค่อนข้างแพ้ทางกันนะครับผมเช็คมาแล้วเพราะว่า เจอกันมาห้าครั้งหลังสุดเนี่ยยูเนียนซานตาเฟ่ชนะริวาเดเวียได้ถึงสี่เลยนะครับ หนึ่งศูนย์ สี่หนึ่ง หนึ่งศูนย์ แล้วก็ สองศูนย์ เพราะนั้นผูกปีชนะเลย head to head เนี่ยยูเนียนเดลซานตาเฟ่ทำได้ดีกว่าชัดเจนนะครับนี่คือสถิติเพราะนั้นก็เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ย ทางทีมเยือนดูแล้วไม่ได้เป็นรองนะครับด้านความพร้อมครับวันนี้ทางด้านริวาเดเวียเนี่ยก็ไม่มีทางด้านอาเดซาซิสนะครับไม่มีทางด้านบาบิลี่แล้วก็ไม่มีทางด้านบอตตารีส่วนทางฝั่ง ทีมอย่างซานตาเฟ่ไม่มีอังกูโลครับไม่มีทางด้านคาเนเต้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ยังเจ็บเหมือนเดิมเพราะนั้นวันนี้ริวาเดเวียจะประกอบไปด้วย ตัวที่จะลงนะครับกองหน้าเป็นวิลล่าคาโน่ครับด้านซ้ายเป็นซาโตรี่ด้านขวาเป็นเลตามานะครับส่วนทางฝั่งทีมอย่างนี้ในซานตาเฟ่ครับจะประกอบไปด้วยชุดหลักครับจากนัดที่แล้วที่สามารถชนะกิมนาเซียนะครับกองหน้าเนี่ยเป็นทางเอสตากาลิเบียครับจับคู่ทางด้านแกมบ้ากองกลางมีโปรฟินี่กับทางด้านแฮมนะครับเซนเตอร์เนี่ยมีปาโดกับทางด้านฟาเซนดินี่นะครับเพราะนั้นก็คุณภาพถือว่าพอกันอย่างไรก็ตามครับวันนี้เนี่ยตามเงื่อนไขริวาเดเวียเหนือกว่า ศูนย์จุดสองห้า ด้วยฟอร์มที่อาจจะดีกว่านิดหน่อยแต่ผมดูแล้วบอลคู่นี้เป็นบอลแพ้ทางนะครับเชื่อว่ายูเนียนเดลซานตาเฟ่เนี่ยไม่แพ้ไปอย่างน้อยและมีโอกาสเบียดชนะได้คู่นี้ให้จบเสมอไปอย่างน้อยครับแล้วยูเนียนมีโอกาสพลิกชนะฟันธงจบ หนึ่งหนึ่ง ให้เชียร์ยูเนียนเดลซานตาเฟ่และสกอร์ต่ำนะครับส่วนคู่สามนะครับไปดูทีมใหญ่หน่อยเจอกันนะครับตายาเลสกอร์โดบาเจอกับทางโรเซลเซ็นทรัลกับคู่นี้เตะ เจ็ดโมงสิบห้า เท่ากับคู่ที่สองนะครับโดยตายาเลสเนี่ยเพิ่งชนะบอลซูเปอร์โคปาหรือบอลเรียกได้ว่าบอลถ้วยนัดชิงของอาร์เจนตินานะครับนัดที่แล้วเนี่ยยื้อกับลิเวอร์เพลทจบ ศูนย์ศูนย์ ทั้ง เก้าสิบ นาทีแล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีจนมาดวลจุดโทษแล้วก็ตายาเลสชนะก็เป็นแชมป์ไปนะครับตอนนั้นความมั่นใจกำลังมาเจอกับโรซาริโอเซ็นทรัลซึ่งก็คู่นี้ตามตารางคะแนนเนี่ย ตายาเลสปีนี้ถ้าในลีกอาจจะไม่ค่อยดีนะครับแต่บอลถ้วยอะดี ตายาเลสตอนนี้อันดับสิบสี่นะครับรองบ๊วยมีห้าแต้มส่วนทางฝั่งโรซาริโอเซ็นทรัลอยู่อันดับที่สอง มีสิบเจ็ดแต้มนะครับเพราะนั้นตามตารางคะแนนเนี่ยโรซาริโอดีกว่าเยอะฟอร์มห้าเกมหลังสุดนะครับตายาเลสชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองเกมที่แล้วเนี่ยแพ้คาบ้ากับติเกเลย หนึ่งสอง นะครับแต่มีเกมที่ทำได้ดีอย่างนัดที่ชนะซานมาติน หนึ่งศูนย์ ส่วนทางด้านโรซาริโอเซ็นทรัลครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมที่แล้วเนี่ยแพ้โบคาจูเนียร์ ศูนย์หนึ่ง นะครับก็เจอทีมใหญ่ยังมีปัญหาส่วนก่อนหน้านั้นก็เสมอกับเลสตา ศูนย์ศูนย์ เพราะนั้นฟอร์มนอกบ้านของโรซาริโอเซ็นทรัลเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยน่าเชียร์แต่ถ้าในบ้านของโรซาริโอเนี่ยน่าเชียร์มากนะครับเพราะนั้นฟอร์มโดยภาพรวมเนี่ยโรซาริโอก็ยังเหนือกว่าแต่วันนี้หนักใจตรงกลางต้องมาเยือน head to head คู่นี้ได้เจอกันช่วงหลังมาห้าครั้งนะครับตายาเลสชนะไปสองโรซาริโอชนะสองแล้วก็เสมอกันหนึ่งเพราะนั้นคู่นี้เนี่ยบอลบ้านใครบ้านมันใครเล่นในบ้านเนี่ยชนะตลอดนะครับตายาเลสเล่นในบ้านชนะ สี่หนึ่ง กับ สามหนึ่ง ส่วนโร โอซาโรเซนทรัลเนี่ยเล่นในบ้านก็ชนะ สองศูนย์ กับ หนึ่งศูนย์ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็เลยมองว่าเล่นบ้านไตเลสอย่างน้อยปิดประตูแพ้นะครับด้านความพร้อมครับวันนี้เนี่ย ทางฝั่งไตเลสก็ไม่มีทางด้านกาลาซ่าครับนักเตะอาร์เจนแล้วก็ไม่มีคาตาลันนะครับเซนเตอร์ชิลีส่วนทางฝั่ง โรซาริโอเซ็นทรัลครับไม่มีโมดิก้าทางด้านมาโยบลังโก้นะครับเพราะนั้นก็สภาพทีมถือว่าพอๆกันนะครับยังไงก็ตามครับวันนี้เนี่ย ทางฝั่งไตเลสจะประกอบไปด้วย ทางกองหน้าครับเป็นบูโตสนะครับกองกลางมีเลโอโนโซมีทางด้านริกแล้วก็มีทางด้านเดเปียตินะครับกองกลางมีออสเตโกซ่าแล้วก็มีฟิลตัวรับเป็นปอติยาส่วนทางด้านทีมอย่างโรซาริโอครับจะประกอบไปด้วย กองหน้าเป็นทางตัวเก่งอย่างโคเปตินะครับตัวลุกมีมอลโคล่ามีทางด้านโลเปสแล้วก็มีคัมปัสกองกลางมีนาบาโลกับฮูโกอีบาร่านะครับแนวรับมีควินตาน่าแล้วก็โคม่านะครับเพราะนั้นก็จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกเป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะครับวันนี้เนี่ยไตยาเลสเล่นในบ้านก็เลยเหนือกว่า ศูนย์จุดห้า เพราะนั้นยังให้เทียร์ไตยาเลสครับอย่างแย่ๆคือจะไม่แพ้และจะเบียดชนะได้ สองหนึ่ง คู่นี้เกมลุกดีทั้งคู่น่าจะยิงกันเยอะให้เชียร์สกอร์สูงและเชียร์ไตยาเลสจะชนะได้นะครับอันนี้คือแนวทางสามคู่ประจำวันนี้นะครับสำหรับสเต็ปปะทะโต๊ะบอลเช้านะครับก็ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามด้วยสำหรับใครที่ชอบฟุตบอลช่วงเช้าบอลตามควายหลังจากอาจจะพลาดช่วงดึกจากฟุตบอลยุโรปนะครับวันนั้นก็อย่าลืมตามช่องเรานะครับส่วนแน่นอนใครต้องการทีเด็ดตัว วี ไอ พี ที่รับเฉพาะ เรียกว่าคนที่เป็นสมาชิกนะครับก็สามารถกดคลิกลิงก์ได้เลยดีแน่นอนมีเกมให้ร่วมสนุกแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายลุ้นรับเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมกันฟรีๆอย่าลืมคลิกลิงก์นะครับส่วนสามคู่วันนี้ครับก็ย้ำอีกรอบนะครับกิมนาเซียเจอลีเอสตาให้เชียร์กิมนาเซียครับชนะ สองหนึ่ง และสกอร์สูงคู่สองนะครับลิวาเดเวียเจอยูเนียนเดลซานตาเฟ่ครับคู่นี้ให้ดอกจันไว้เลยเป็นตัวชัวร์ที่แจกหน้าช่องประจำวันยูเนียนจะไม่แพ้นะครับฟันธงจบ หนึ่งหนึ่ง และสกอร์ต่ำคู่สามนะครับไตเลสกอร์โดบาเจอกับทางด้านโรซาริโอคู่นี้ให้ไตเลสชนะ สองหนึ่ง และสกอร์สูงนะครับอันนี้คือแนวทางทัศนะสามคู่ประจำวันนี้นะครับแล้วก็ย้ำอีกรอบสามารถร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปด้วยกันนะและคอมเมนต์ให้กำลังใจผมและทีมงานกันได้วันนี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ